ก่อนดูคุยแซ่บโชว์ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตามนั้นครับ <laughs> ช่วงสุดท้ายของคุยแซ่บโชว์จะอยู่กับนักร้องพิธีกรสาวสวยของเราคุณซานิสวัสดี
ครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้ซานิ
สวัสดีค่
สวัสดี
พาเพื่อน
ะ
ค่ะ
มาด้วยนะ ก็คือ ซี อี โอ ของ อเดลล่า ก็คือคุณคุณออยนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะคุณออย
ยังไม่กล้าถามคุณออยว่าทำไมสวยขนาดนี้ซานิ
ถามหนูก่อนเหรอ
ใช่ถามก่อนสิ
อืม
คนทางบ้านอยากรู้ว่าดดูแลตัวเองยังไง
ใช่
หาหมอไหม
<laughs>
ไอเรื่องศัลยกรรมอะเรื่องหนึ่งแต่ว่าการดูแลตัวเองอะก็คือหนึ่งหนูอะเอาจริงๆเลยเป็นคนชอบกิน
รู้
บอกเลยว่าชอบกินมาก นี่ดูรูปเก่า
คนนี้ใคร
หนู
ไม่ใช่ป้า
ไม่ใช่ป้า แล้วเห็นไหมพอดูพอตัวใหญ่ปุ๊บดูแบบดูป้าไหมดูแบบดูเป็นรุ่นใหญ่
อืม อ่าใช่
คือเป็นคนเป็นสายแบบชอบกินมากคราวนี้วิธีการที่แบบว่าเหมือนเวลาเราจะดูแลตัวเองอะเราจะรู้สึกว่าการกินนี่แหละมันมีความสุขที่สุด
อืม
เมื่อไหร่ที่การกินเราเราเลือกกินเราแบบกินให้ดีกินอะไรเงี้ยเราก็ต้องกินเต็มที่คราวนี้พอกินเต็มที่ปุ๊บยิ่งเหนื่อยยิ่งกินยิ่งอ้วน
อืม
อืม
คือมันชัดเจนมากคือมันเห็นแบบเห็นชัดเลยจนแบบล่าสุดอะคือมารู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราเป็นคนแบบเวลาน้อยการจะแบบกินอะไรมันก็หามันเลือกกินยากดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยมันก็ยากไปด้วยเราก็ไปเจอตัวหนึ่งอันเนี้ยไปเจอในเฟซใน Facebook ก่อนคือไปเจอแล้วก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยอยากลองดูโดยที่กินโดยที่ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาคือใครพี่
อืม
อืม
ไม่รู้เลยแต่ว่าเนี่ยไปไปเจอไอ้ตัวเนี้ยคือเมลอนรสเมลอนคือเรารู้สึกเองว่าอ๋อโอเคฉันอยากกินโปรตีนว่ะ
แต่ไม่อยากให้มันเป็นรสชาติแบบ
คือคือคือบูมนึกออกไหมเวลาพี่นี้กินข้าวแต่ละมื้อเนี่ยพี่นี่จะกินเต็มที่มากแต่เวลาเราน้อยปกติเราต้องรีบๆกินแล้วมันเกิดอาการแบบกรดไหลย้อน
นึกออก อืม
เราก็เลยเลือกว่าเฮ้ยงั้นเราขอกินแบบอะไรที่มันง่ายๆคือเป็นโปรตีนเชคแล้วกัน
อืม
แล้วก็ไปเจอใน Facebook ก็คือเป็นตัวเนี้ยเราก็เลยลองพอลองปุ๊บถ่ายลง TikTok เว้ย
อืม
ไลฟ์ลง TikTok แล้วก็ถามว่าเอ้ยเจ้าของก็คือใครคุยเล่นๆจนเจอเขาจนเจอออย
และนี่คุณออยคือเจ้าของ
ใช่ค่ะ
ตอนซันนี่ติดต่อมาตอนนั้นรู้สึกแปลกๆไหมครับ
ปกติเขาจะมีแต่ต้องเจ้าของอะติดต่อพรีเซนเตอร์
เจ้าของติดต่อมา
แต่อันเนี้ย
เออ
อันนี้
พรีเซนเตอร์
พี่ติดต่อไป
ติดต่อเจ้าของ
ติดต่อ
ใช่ ก็คือพี่ซานิเนี่ยแบบเจอ TikTok พี่ซานิลง TikTok ก็เลยแบบติดต่อพี่ซานิไปก็คือคุยกันแหละว่าแบบพี่ซานิบอกว่าเนี่ยกินตัวนี้อยู่นะอะไรแบบเนี้ยก็คือออยก็แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากอย่างเงี้ยเป็นลูกค้าจริงแล้วพี่นี้ก็แบบว่าเนี่ยพี่นี้กินแทนมื้ออาหารแล้วพี่นี้ก็ช่วยแบบคุมน้ำหนักได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ซึ่งตัวออยเองก็เป็นคุณแม่ลูกสองตอนนี้ออยเพิ่งคลอดลูกมาได้สามเดือนเอง
จริงเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
อีกคนแล้วนะทำไมคุณแม่สมัยนี้สวยกันจัง
ใช่
สวย
วะ
นั่นน่ะสิ
มาก
ใช่ ก็คือเป็นคุณแม่ลูกสองที่เพิ่งคลอดลูก
อืม
แล้วก็คือดูแลตัวเองด้วยการดื่มโปรตีนเชค แล้วก็ลดน้ำหนักได้จริง แล้วก็สุขภาพดีด้วยอะไร
อืม
อ่ะงั้นคุณในในฐานะเจ้าของเลยอ่ะ
อย่างเงี้ย ค่ะ
มันดียังไงตัวเนี้ย
คือ
สำหรับผู้หญิงสมัยใหม่มันเหมาะยังไงเขายังไง
ค่ะ คืออย่างนี้เลยทุกคนเนี่ยต้องอยากสวยอยากที่มีหุ่นที่ดีและแน่นอนว่าเดี๋ยวนี้เราต้องสุขภาพดีด้วยนะคะ ตัวนี้มันเป็นการลดน้ำหนักที่ดีมากๆ เพราะว่ากินแทนมื้ออาหารได้เลยค่ะพี่พีเค
อืม
ก็คือทานแทนหนึ่งมื้อได้เลย ไม่ต้องกินอะไรเสริมเลยนะคะ กินแทนข้าวแต่แคลน้อยมากแล้วก็ครบห้าหมู่ในหนึ่งซอง ไม่ต้องเลือกอย่างเช่นพี่ซานิอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่มีเวลา
อืม
อืม
ก็คือกินแทนข้าวไปทำงานหรือตอนเย็นอย่างเงี้ยอยากจะคุมแคลอยากจะเลือกทานอาหารมันยากมากพี่พี่พีเคที่
ใช่
อืม
เราจะแบบตัวนี้กี่ร้อยแคลตัวนี้สามสี่ร้อยแคลคือมันยากที่จะเลือก
อ
ฉะนั้นกินตัวนี้แทนข้าวได้เลยมัน
ืม
ก็ก็คืออย่างที่ซานิทำนี่ก็คือ
ก็อิ่ม
เนี่ย
ฉีกมาหนึ่งซองปั๊บ
ค่ะ
ใช่
ใส่กับน้ำประมาณสองร้อยห้าสิบมิลใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เขย่า
ค่ะ
แค่นั้น
แล้วอิ่มเอ้ยซานิก็ถามก่อนแล้วอิ่มไหม
อิ่มพี่ อิ่ม แล้ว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 ที่หนูบอกว่าทำไมหนูถึงไปซื้อใน Facebook คือมันเกิดจากว่าอย่างนี้เว้ย คือหนูไปฟังเขาเขาบอกว่ามันมี Leptivate Leptivate ตัวนี้คือเป็นแบบลดความอยากอาหารเราด้วยคือพอกินไปปุ๊บ
อืม
เฮ้ยมันอิ่มว่ะ แล้วมันกลายเป็นว่าเราไม่อยากอาหารจุกจิก
อืม
พอเราไม่อยากอาหารจุกจิกเนี่ยมันลดแน่นอน
อะฮะ
คือความความรู้สึกเราเลยคือ
อืม
ปกติเราจะต้องถ้าเราเหนื่อยมากเดี๋ยวขอขนมนิดสักนิดนึงวะอะไรอย่างเงี้ย
ของหวานนิดหนึ่งอา
นี่คือไม่เลย
อา
ไม่เลยแล้วแล้ววิธีการกินของหนูก็คือ
อืม
ตอนเช้าเนี่ยหนูจะหนูจะชงเป็นตัวโกโก้กิน
อืม
พอกินโกโก้เสร็จพอตอนเย็นปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเราทำงานมาเหนื่อยทั้งวันแล้วอ่ะพี่เราอยากได้อะไรสดชื่น ปกติเราก็จะแบบต้องน้ำหวานต้องอะไรอย่างงี้ เมลอนจบเลยพี่เนี่ยคือตัวที่หนูกำลังจะชงอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ
ก็คือแทนมื้ออาหาร หนึ่ง มื้อไปเลย
หนึ่งมื้อเลย
เพราะว่าอย่างบูมอย่างเงี้ย บูมทำงานกับพี่นี้ บูมจะรู้ว่าพี่นี้อะบางทีจะไม่กินข้าวเช้า แล้วก็จะไปหนักแบบแม่ก็จะเตรียมอาหารแบบ
ใช่
โอ้โฮ เปิดกล่อง Tupperware มานึกว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เลี้ยงโรงทานอะ เขาจะกิน กิน กิน
บูมนี่พี่เองลูก
อ๋อเห็น
เลี้ยงเลี้ยงอะไรนะ
เออ
กินเยอะไง
มันให้กูเลี้ยงโรงทานเลยกูงงมาก
เออ สัมภาระนึกออกเปล่า
ใช่
เออ
มาถ่ายรายการอะแบกของปิกนิกมา โอ้โฮนึกว่าเลี้ยงโรงทาน
จริง
แล้วก็ไปทำงานต่อไม่ได้ออกกำลัง
เข้าใจ
ใช่
กาย
เอาอย่างนี้ทางบ้านเพราะเป็นรายการสด คุณเป็นคนชงแบบเนี้ย คุณเป็นพรีเซนเตอร์เขาคิดอยู่ว่าคุณก็ต้องบอกอร่อยอยู่แล้วเอามานี้ขอชิมอันนี้คือรสอะไร
เอาเลย
อ๋อ
เมลอน
รสเมลอน
อันนี้คือกินแทนแทนอาหารเย็น
ข้าวได้เลยใช่ค่ะ
พี่ลองดูเลย
อ่ะอันนี้เป็นตัวแทนทุกคนนะ
นี่ เป็นยังไงคะ กินง่ายไหม
อร่อย
เพราะว่าสาวๆบางคนเนี่ย
เฮ้ยอร่อย
มันกินง่าย
เฮ้ยบูมอร่อยว่ะ
แหมจะกินต่อก็ เห็นอมขวดขนาดนั้นก็
คือ
อ่ะ เดี๋ยวชงซองใหม่
คือคือคือปากคือจุ๊บเข้าไปแล้วปากคือจุ๊บเข้าไปแล้ว
ใช่
ไม่ใช่ที่หลังแกเตรียมสคริปต์กับทีมงานก่อนสิ
อ๋อ โอเค
ไม่แต่หนูจะบอก
ไม่แต่จะบอกอันนี้อร่อย
คือคือหนูจะบอกงี้ตอนเย็นอะอย่างเงี้ยแล้วพี่ใส่น้ำแข็งนิดนึงนะ
อืม
โอ้ดีเนาะ
มัน happy เลยแล้ว
ใช่แล้วมันอิ่มนาน
แล้วใส่ในกระติกไว้อะ
คุณออยอย่างนี้เอาจริงผู้หญิงสมัยทำงานทั้งวันแบบเนี้ยแค่อยู่ได้ไหม
อยู่ได้แทนมื้ออาหารได้เลยและตัวนี้นะคะพี่พีเคเป็นโปรตีนจากพืชก็
อืม
ค่ะ
คือย่อยง่ายเหมาะสำหรับสายแบบดูแลตัวเองอยากควบคุมน้ำหนักแล้วก็อยากดูแลสุขภาพคือตัวออยเนี่ยกินตัวนี้คือวันนี้ออยยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะกินตัวนี้ตอนเช้าคือยังไม่หิวเลยอะค่ะก็คือไม่ปวดท้องด้วย
อืม แล้วแล้วขอโทษนะพี่เห็นปะข้างหน้าปกติแล้วอะเราจะต้องไปดูว่าแบบกี่แคลกี่แคลเขาเขียนแคลมาให้แล้วเห็นปะ
ไหนวะ
ร้อยสิบเห็นไหมพี่เห็นไหมเนี่ย
อ่ะ
อ๋อสองร้อยสิบ
เนี่ยเนี่ยเห็นปะ
เราไม่ต้องไปแอบส่อง
ไม่ไม่ไม่ต้องคือไม่คือปกติอะจะกินข้าวทีก็ต้องอันนี้กี่แคลวะอันนี้กี่แคลวะนี่คือเขา
อืม
วัดมาให้เลยทำมาให้เรียบร้อยแล้วอิ่ม
อืม
ใช่
ไหม
แล้วบูมบูมอยากรู้ว่าอย่างเงี้ยอะถ้าสมมติว่าเป็นโปรตีนทั่วไปกับโปรตีนจากพืช
รสชาติดีรสชาติดี
โปรตีนจากพืชราคาจะแรงกว่าโปรตีนทั่วไปไหมอะ
ใช่ ปกติแล้วโปรตีนจากพืชเนี่ยถ้าเกิดแบบสารสกัดขนาดนี้ค่ะ คือออยเนี่ยใส่เยอะมากคุณบูม พี่พีเคก็คือ
ค่ะ
สามสิบ กว่าชนิด และที่สำคัญก็คือครบ
ว้าว
ห้า หมู่แล้วคือ
ใช่
ค่ะ
โปรตีนทั่วไปเนี่ยหนึ่งซองจะแทนข้าวไม่ได้เพราะโปรตีนแค่ สิบถึงสิบสี่ กรัมแต่ตัวนี้คือโปรตีนสูงถึง
ค่ะ
ยี่สิบสาม กรัม
อื
ค่ะ
ก็คือแทนข้าวได้เลย
ม
แล้วก็สารสกัดอื่นๆ
ค่ะ
รวมกันให้ครบ ห้า หมู่ แล้วก็ราคาคุ้มมากสำหรับวันนี้นะ
เอา
เท่า
คะออย
อย่างนี้ทีมงาน
ไหร่เลยดีกว่า
ค่ะ
บอกแล้วว่าทางบ้านอยากได้แล้วขอโปรดีสุน้อย
ค่ะ
วัน
โปร
ค่ะ
อุ้ยตกใจ
โปรแบบตกใจ
แก
ตกใจมาก
โปรแบบตกใจ
แกมาจากไหนเนี่ย
คือคุณออยเนี่ยจัดโปรลดเดือด
โปตกใจ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ คือซื้อเดล่าโปรตีน shake เนี่ยสามกล่อง แถมฟรีอีกสองกล่องนะ สาม แถมสองนะคะ โปรตีนหนึ่งกล่อง แล้วก็แก้ว shake หนึ่งใบ จากปกติเนี่ยราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท วันนี้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทค่ะ ส่งฟรีแล้วก็สามารถเลือกรสชาติได้นะ
อืม
อร่อยทั้งสองรสเลยทั้งโกโก้แล้วก็เมลอน
ใช่
อุ้ยอยากชิม
ด้วย
คละได้เลย
เมลอนอ่ะ
เฮ้ยอยากไม่ชิมเมลอนอร่อยแต่ไม่รู้ไม่รู้โกโก้อร่อยไหม
คุณลองดูไหมล่ะ
จะหมดแล้ว
เออ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ออยทิ้งไว้ให้สแกน
เอาอย่างนี้คุณออยคุณออยย้ำอีกทีครับขอโปรโมชั่นหนึ่งรอบไป
คิว อาร์ code ที่หน้าจอได้ค่ะ ค่ะ
โปรโมชั่นนะคะ ออยแนะนำเป็นเซตหนึ่งเดือนเลยนะคะ เราจัดมาให้ทุกคนก็คือทานหนึ่งเดือนเนี่ยจะเห็นสุขภาพที่ดีขึ้นและผลลัพธ์หุ่นดีขึ้นได้ง่ายๆเลยค่ะหนึ่งเดือนนะคะ ซื้อสามแถมสองค่ะ ได้โปรตีน shake สี่กล่อง แล้วก็แถมแก้ว shake อีกหนึ่งใบอย่างที่พี่พีเคดื่มอยู่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่มีไม่ต้องโอนก็ได้ค่ะ จ่ายปลายทางได้เลยนะคะ ซื้อสามแถมสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท จากราคาเต็ม สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะวันนี้
คุ้มมากจริงๆนะ
อ่ะ Line at A Adele ก็คือ A D E L L A H T นะอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยหรือว่า
ใช่ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด เจ็ด อันนี้ผมต้องบอกความจริงนะว่าไม่รู้ว่าไอ้รสโกโก้เนี่ยอร่อยขนาดไหนเจ๊บอกว่าเมลอนใช้ได้เลยว่ะใช้ได้เลย
อย่าว่าจะใช้ได้เลย อันเนี้ยช่วยใช้ตังค์เขาด้วยกินของเขาหมดแล้วเนี่ยจ่ายเงินเขาด้วยค่ะ
เรียบ เรียบร้อยแล้วคือหนูชงหนูกะว่าหนูจะกินเองนะ
ไม่จะกินพี่
โอเคจัดไป
พี่ชอบมองให้ทางบ้านดูเป็นอย่างนี้
หมดแล้ว อ่ะอย่าลืมนะคะก็
อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นนี้ สามแถมสอง นะ
ค่ะ
อ่า add ไลน์มาที่ Adela เอช ที นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ฝากด้วยเพราะว่าจริง
ใช่
ๆ แล้วอ่ะคือเราทวง เอล เอส ขึ้นมาได้นะพี่
อืม
อืม
คือปกติแล้วหนูก็เป็นคนแบบกินเยอะกินเยอะกินทุกอย่างตอนเนี้ย
อืมอืม
จริง
happy เลย
ต้องบอกอเดล่าแล้วล่ะ
อ่ะ
ว่าบูมกับ พี เค ก็ เอล เอส เหมือนกัน
พอเถอะคุณน้าขอบคุณมากนะขอบคุณ
อ่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
มากนะจ๊ะ
ขอบคุณ
ับ
เดี๋ยวเจอกันที่หมู่บ้านนะจ๊ะขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้มาซับกันต่อที่คุยแซ่บShow
ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยคุณหน่อย
ดูรายการคุยแซ่บShow จบแล้ว
อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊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 ง